แล้วก็ทุกข์ที่ใหญ่ๆของเทวดานะคือทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางใจห่วง ยิ่งพวกเรา เรียกหาบ่อยๆนะ เกิดท่านใจดีท่านห่วงคนโน้นห่วงคนนี้นะไม่นานจิตก็เศร้าหมองก็ตาย งั้นอย่าหวังนะ ว่าเทวดาจะมาช่วยเรามากมายอะไรนะ ถ้าเทวดา มาช่วยเราเราก็ แล้วจิตใจมาปนเปื้อนกับพวกเรานะไม่นานเขาก็ตาย วิธีทำให้เทวดาตายนะ พูดดีไหมท่านอาจารย์ <laughs> ถ้าเขาโกรธเขาตายเลยนะถ้าเขาโกรธเมื่อไหร่เขาตายเมื่อนั้นแหละ นะ แล้วจิตเศร้าหมอง นะ เทวดาไม่อยากให้พูด กลัวคนไปยั่ว นะเดี๋ยวยั่วให้โมโห เทวดาก็มีความรัก รักนางฟ้าวงนี้อะไรเงี้ย พ่อเขาไม่ยกให้ ก็เดือดร้อนนะ เดือดร้อน เพราะงั้นเขาก็ยังมีความทุกข์ของเขานะ เราก็มีความทุกข์อย่างของเรา ทุกข์เพราะ ความแก่ความเจ็บความตาย ถ้าพวกกายทิพย์ก็ไปทุกข์ชัดๆตอนจะตาย ทุกข์อีกชนิดหนึ่ง ก็คือทุกข์ทางใจ นะ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นะ ประสบกับสิ่งที่ไม่รักก็เป็นทุกข์พลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์นะ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ความโศกความร่ำไรรำพันนะ เสียอกเสียใจอะไรนะห่วงหาอาทรอะไรเนี่ยเป็นทุกข์ทั้งสิ้นเลย พวกนี้เทวดาก็มีนะ งั้นเขาก็ยังทุกข์ของเขาอยู่ นี่ขนาดเทวดานะไม่ต้องพูดถึงอสุรกายหรอก ไม่อยากให้ เอาอาหารไปให้มันกินบวงสรวงสังเวยอะไรเงี้ยมันลำบากอ่ะ ทางอีสานนะก็เชื่อกันนะว่า พวกที่เลี้ยงผี หรือพวกเล่นคุณไสย ถ้าผิดครู หรือเลี้ยงผีแล้ววันหนึ่งไม่เลี้ยงอะไรนะ พวกนี้มันจะเข้าตัว จะเข้าตัว พวกเล่นคุณไสยจะกลายเป็นปอบ นะ ผิดมนุษย์มนาไป เพราะงั้น ของเหล่านี้นะอย่าไปยุ่งเลยไม่ดีหรอก มีไหม มี